ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจกับเด็กๆด้วยนะครับ วันนี้เด็กๆทุกคน พยายามตั้งใจมากก็พยายามทำอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ อันนี้ฝ่ายโค้ชเนี่ยก็หนักใจมาก เพราะว่าจะต้องทำทีมให้ balance นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ ทางเกาหลีเขาก็ประชุม Technical Meeting เขาบอกว่าเขาจะใช้ชุดผสมนะซึ่งเราก็มีชุดผสมน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็เด็กๆทั้งนั้น เราก็พยายามที่จะที่จะให้โอกาสเด็กๆลงเล่น แต่เกมนี้ ทางทีมแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยก็ตัดสินใจให้พี่นุกนิกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คอยเชื่อมต่อระหว่างน้องๆ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคิดว่านุกนิกทำหน้าที่ได้ดี สามารถที่จะเชื่อมต่อทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยในทีมเนี่ยเกิด confidence นะครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ ก็เล่นไปตามแผนนะ ก็ต้องยินดีกับเขา การทำ side out การทำ break point วันนี้เขา enjoy กับกับ dig attack คือ enjoy กับการ rally enjoy กับการบล็อก แล้วก็ defense แล้วก็รุกกลับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายาม มันไม่ง่ายครับที่เราจะเล่นกับทีม คุณภาพดีๆ อย่างเกาหลีนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทีมเกาหลีด้วยที่เขาก็พยายามเล่นอย่างเต็มที่ จะพบว่าเขาเปลี่ยนตัวกันใช้ตัวกันเกือบจะแทบทุกคนนะก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ยังยังไม่ได้ลงแต่คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงลงกันเต็มที่ วันนี้เด็กๆสิ่งที่เขาได้เนี่ยก็คือ confidence เขามีความเชื่อมั่น เราก็ต้องเก็บรักษาสิ่งนี้ให้ดี แล้วก็ในขณะเดียวกันเขายังมี space มีพื้นที่ที่จะพัฒนาขึ้นได้อีก ก็คงต้อง ต้องฝึกซ้อมกันต่อเนื่องนะครับ ต้องขอ ทางผู้บริหารสมาคมได้ได้ได้อนุมัติให้ให้เด็กๆเขาได้ซ้อมต่อเนื่องนะครับ เรายังมีเด็กอีกบางคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะพัฒนาได้อีกนะครับ แล้วก็คิดว่าแมตช์นี้ครับก็จะเป็นการ kick off ที่ดีสำหรับทุกคน วันพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ เราไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราชนะ แล้วพรุ่งนี้เราจะชนะอีก มันต้องทุกคนต้องช่วยกันต้องทำให้ดี อันนี้ก็ชื่นชมกับพวกเขาว่า พวกเขาก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนัก บางคนก็อยู่กับผมเกือบสี่เดือนสามเดือนกว่านะครับ ก็เขาเขาได้ปลดปล่อยในหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าเราให้เขาตั้งเป้าหมายในการมาที่นี่มากแล้วเขาทุกคนก็ตั้งใจมาก บางคนก็ยังรู้สึกว่ายังควบคุมตัวเองไม่ได้ยังมีอยู่นะก็ก็จะพยายามปรับให้ให้พวกเขาดีขึ้นนะครับ